สวัสดีครับ doctor Team วันนี้อยากจะมา แบ่งปันนะครับผมก็เวลาในนี้ก็ดึกแล้วประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับผมเพิ่งกลับจากคลินิกนะครับก็วันนี้นึกนึกถึงหัวข้อหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันก็คืออยากจะแบ่งปันเรื่อง อ่าสาเหตุที่ทำให้คนหลายคนนอนไม่หลับนะครับ อานอนไม่หลับนะครับก็ก็จะแบ่งเป็น สองสาม สาเหตุง่ายๆนะครับอย่างแรกคือเรามีเรื่องเครียด เรามีเรื่องเครียดเราอาจจะไม่รู้ว่าเราเครียดเรื่องอะไรแต่ว่า เราอาจจะ นึกไม่ออกหรือบางคนอาจอาจจะนึกออกและรู้ด้วยว่าเนี่ยวนคิดอยู่เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับวนไปวนมาเป็นความกังวล สาเหตุนี้วิธีแก้นะครับต้องไปแก้ที่ที่การปล่อยวางนะครับ เพราะว่าใน ในงานวิจัยนะเขาเคยบอกว่า เรื่องที่เรากังวลส่วนใหญ่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้ดังนั้นถ้าเราปล่อยวางได้เราก็จะเครียดน้อยลงแล้วก็สามารถนอนหลับได้นะครับ สาเหตุที่สองนะครับที่เรา นอนไม่หลับนะครับก็คือ การที่เรานะครับ มี ลักษณะของ ร่างกายบางอย่างนะครับที่มันเปลี่ยนไปอย่างเช่นอายุเรามากขึ้นยิ่งถ้าใครอายุ หกขวบนะครับถ้าจำได้เราจะนอนได้วันละสิบชั่วโมงนะครับ ถ้าเราอายุเกินสิบห้าเราจะนอนเหลือแค่ประมาณแปดชั่วโมงถ้าเราอายุเกินยี่สิบห้าเราก็จะนอนอาจจะเหลือแค่หกถึงแปดชั่วโมงถ้าเราอายุเกินสี่สิบ ห้าสิบเราก็จะลดลงเหลือแค่วันละสี่ถึงหกชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นนะครับสาเหตุหลักๆมันเกิดจากการที่ สารตัวหนึ่งที่อยู่ในสมองที่ช่วยให้ให้เราหลับยาวนะเขาเรียกว่า เมลาโทนินนะครับ ซึ่งสารตัวนี้มัน ลดปริมาณลงเรื่อยๆหลังจากที่เราอายุมากขึ้นนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่า เรามีสารนี้ลดลงนะครับการที่จะเพิ่มขึ้น นะครับก็ค่อนข้างจะจะยากนิดหนึ่งนะครับก็มีทางแก้ไขนะครับสำหรับคนที่อายุมากขึ้นแล้วแล้วนอนหลับลดลงนะครับก็คือว่าเราต้องหมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยวันเว้นวันนะครับ แล้วก็เราต้องไปหาอาหารเสริมนะครับ ที่เป็นเมลาโทนินนะครับรับประทานวันละหนึ่ง ถึงสอง มิลลิกรัมต่อวันนะครับต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับจริงๆผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่า คนไข้แต่ละคนนะครับหรือว่า เพื่อนๆคนไหนนะครับมีเมลาโทนินลดลงเยอะหรือน้อยนะครับแนะนำว่าให้เริ่มจากการทานวันละหนึ่งมิลลิกรัมก่อนถ้าหนึ่งมิลลิกรัมก็ยังไม่หลับก็ค่อยเพิ่มมันเป็นวันละสอง สามหรืออาจจะสี่ มิลลิกรัมนะครับแต่ถ้าจะให้ปลอดภัยแนะนำให้พบ คุณหมอที่เป็นคุณหมอเกี่ยวกับ ระบบประสาทนะครับ หรือว่าเป็นคุณหมอเฉพาะทางเกี่ยวกับ ชะลอวัยนะครับ เขาก็จะสามารถแนะนำเรื่องเรื่องการรับประทานอาหารเสริมที่เป็นเมลาโทนินได้นะครับ สาเหตุที่สามนะครับ ซึ่งอาจจะเจอได้นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดทั้งวันเราทำงานน้อยเกินไป หรือเราออกออกกำลังกายน้อยเกินไป มันก็จะทำให้เรา ยังมีพลังงานส่วนหนึ่งเหลืออยู่ครับ และทำให้เราอะนอนไม่หลับก็เป็นได้นะครับ อย่างผมเนี่ยวันนี้ผม อาจจะรู้สึกว่าวันนี้ทำงานน้อยน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ จริงๆตามหลักสามทุ่มครึ่งเนี่ย ผมจะอาบน้ำเตรียมอ่านหนังสือ นะครับ แล้วก็ เตรียมแพลนสำหรับพรุ่งนี้ก็นอนแล้ว แต่ว่าวันนี้พลังงานเหลือนะ ก็สามทุ่มครึ่งก็มาวิ่งแบบนี้นะครับ มาวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้เข้าฟิตเนสอะไรนะครับ เพื่อเราจะสามารถเผาผลาญไขมันนะครับ และเผาผลาญพลังงานส่วนที่ยังเหลืออยู่ หรือน้ำตาลในร่างกายที่ยังเหลือเหลืออยู่สูงนะครับ ออกไปได้นะครับ ก็อยากจะแบ่งปันนะครับ สามอย่างนะครับ ที่ทำให้เรานอนไม่หลับคือหนึ่งเรื่องเครียด ไปแก้ปัญหาซะนะครับ เรื่องเครียด สองก็คือเรื่องที่เราอายุมากขึ้นแล้วเมลาโทนินลดลงนะครับ ก็ปรึกษาหมอชะลอวัยนะครับ สามก็คือ คนที่พลังงานเหลือแบบผมนะครับ ก็ต้องมาออกกำลังกายบ้างนะครับ เพื่อเผาผลาญพลังงาน ขอโทษนะครับ เสียงรถดังนิดนึงนะ วิ่งอยู่ข้างถนนเลยนะครับ นะครับ ดังนั้นก็ลองดูนะครับ ถ้าเราเป็นหาสาเหตุได้ คุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการนอนหลับได้นะครับ ถ้ามีสอบถามเพิ่มเติมก็ ส่งมาใน inbox ข้างล่าง YouTube นะครับ สวัสดีครับ